Yeah, yeah.
PA'KOrYai EP.X.
Tom Kane loves the Earth, English courses.
เฮ้ยเธอฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ
เรื่องอะไรอ่ะ ผู้ชายใช่ไหม
เฮ้ยอย่างเราก็มีแค่นี้แหละจะอะไรมากมายผู้ชายคนนี้นะแบบว่ามันใช่มากเลยอ่ะ
หรอ
เฮ้ยคันคนบ้าเลย
หล่อไหมอ่ะ
อย่างนี้เลยนะทั้งหล่อทั้งรวยแบบสเปคเลยอ่ะ
หรอ
แม่โอ๊ยฉันไม่รู้จะจะพูดว่าไงแล้ว
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อะไรของเธออีกเนี่ย
กิ๊กโทรมา ฮัลโหลเต็ง จ๋า เขาอยู่กับเพื่อน
เอ้า ทิ้งฉันซะงั้น
อะไร บ้าเหรอ ไม่หรอก แน่ หยอดหวานเขาอีก อะไรเหรอ รักสิ เธอนะ บ้าเหรอ ใครว่าเขามีแต่คนเดียวนั่นแหละ จริง
ฮัลโหล
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ฮัลโหล
จริงอ่ะ อุ๊ยอ่ะ
เฮ้ย
มาน่ะบ้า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 
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
พูดอะไรนะ
อ่ะ เขิน โอ้ อืม หรอ เขินนะคะ อุ๊ย พูดอะไรไม่รู้ นี่แน่ ต้นไม้จะหมดต้นแล้วเนี่ย เหรอ น่าหรอไม่หรอกดูดิเหี่ยวหมดแล้วอ่ะ เขาเขินนะเธอ หรอกจ้า ไม่หรอก จะให้เขามีใครแล้วก็มีเต็งคนเดียวนั่นแหละ เหรอ ครับ จ้า ทีเออแค่นี้แหละเต็ง ค่ะสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
อะไรวะแฟนโทรมาแค่นี้ทิ้งเพื่อนเฉยเลยอ่ะ
กลัวไหมนี่
แย่จริงเลยคนนี้เนี่ยแล้วฉันจะให้ฉันไปไหนล่ะทีนี้นี่ เสียอารมณ์จริงเลย เบื่อเลยอ่ะ ทำอะไรต่อดีอ่ะอ่ะ เออธุรกิจพันล้านอีกแล้วชีวิตกู ฮัลโหล อะไรนะ เฮ้ยเธอพูดอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ จะบ้าเหรอ คิดบ้างไหมว่าฉันจะเสียใจ คิดบ้างไหม ไอ้บ้าไอ้เลวไอ้ชั่ว ฉันเป็นผู้หญิงนะทำอย่างนี้ฉันเสียหายรู้ไหม
เฮ้ย แกเป็นไรมากไหมเนี่ย
ก็อีเลวนี่นะสิบอกเลิกฉันเฉยเลยอ่ะ
ฮัลโหลเต็ง
ฉันน่าจะฆ่ามัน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 ให้ตายไปเลย
แค่นี้นะแฟนเพื่อนเขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ จ้า
หมั่นไส้จริงๆเลยผู้ชายเห็นแก่ตัวแห่งซวยเฮ้ยแห่งซวย
เฮ้ยแกอย่าไปทำมันสิต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายหมดหรอกดูดิเนี่ยจะหมดต้นแล้วเนี่ย
ฉันไม่สนใจหรอก ตอนนี้คนมันกำลังเฮิร์ตทำอะไรได้มันก็ทำไปหมดแหละ
เห็นไหมนี่เขียวๆนี่เหี่ยวมาละ
เฮ้ยฉันไม่น่าไปเสียรู้มันเลยอ่ะ
เตะเอา เตะเอาแล้วมันก็ตาย
หมั่นไส้จริงเลย ทำไมต้องทำกับฉันอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหแก
ฉันไม่สวยตรงไหนฉันไม่ดีตรงไหนทำไมทำไม
ก็แค่ผู้ชาย เราก็มีเยอะอ๋อจะไปเสียดายมันทำไมแค่ผู้ชายคนเดียวเอง
อ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เนาะ
ไม่นะไม่นะไม่อ่ะไม่เอา
อย่าไปทำมันนะไอ้ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวมันก็
ไม่เอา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 ไม่ยอมนะ
ตายหรอก ตายมาแล้วโอ โอ้
เออขอโทษนะครับ เป็นอะไรกันครับ
แล้วชะนีเป็นใครคะ
ไม่เคยเห็นคนร้องไห้หรือไง อกหักน่ะรู้จักไหม
ผมก็รู้เข้าใจครับว่าที่คุณอกหักกันครับ แต่ว่า
ฉัน in love ย่ะไม่ได้อกหักแต่เพื่อนฉันอกหัก
เออ ครับ ก็ คือคุณอกหักเนี่ย ก็ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่ว่าคุณไม่สมควรที่จะมาทำลายต้นไม้กันอย่างนี้นะครับ
ก็คนมันกำลังเฮิร์นอะทำอะไรได้มันก็ทำไปหมดแหละ
แต่ว่า ต้นไม้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ
เหรอไม่เห็นมันเดินได้เลย กินข้าวได้ปะเฮ้ยมึงกินข้าวได้ปะกินไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่คนมันไม่เจ็บ เนาะ
คุณรู้ไหมครับว่าคุณทำลายต้นไม้อย่างนี้ โลกก็ร้อนนะครับ น้ำแข็งก็ละลาย น้ำก็ท่วมบ้านคุณสิครับ
ไม่ทั่วค่ะบ้านฉันอยู่สูง
โลก โลกร้อนนี่ฉันไม่ได้ร้อนไม่แคร์
คุณจะมาเถียงผมทำไมเนี่ยครับ คุณรู้ไหม อย่างอื่นให้คุณพัง ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
เหรอ
ผู้ชายทำคุณอกหัก คุณก็เอาอารมณ์ที่ทำกับต้นไม้เนี่ย ไปลงกับผู้ชายคนนั้นสิครับ ต้นไม้เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณน่ะ
ไร้สาระไปแล้วคนบ้าอะไรวะบ้า
ยังไม่สำนึกอีก
เบียร์วันนี้ร้อนว่ะ
ร้อนจริงอ่ะมึงแม่งเมื่อไหร่โลกจะแตก
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ทิ้งขยะก่อนนะเว้ย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าเบียร์ทำไมทิ้งแบบนั้น
จะทิ้งให้มันถูกที่ทำไมหรอกแพรถังขยะก็อยู่แค่นี้เองเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองหรอก เออ นั่นแหละ เป็นครอบครัว เด็กน้อยว่าจะไปนะ
เดี๋ยวก่อนนี่พวกเธอทำไมเอาขยะมาทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ทิ้งไว้แบบนี้มันหนักหัวใครอ่ะเออทำไมอ่ะ
มีอะไรมากไหม
มีอะไรไหมเนี่ยเป็นอะไรกับชีวิตคนอื่นเขามากมายเนี่ยยุ่งอะไรนักหนาเป็นใครเนี่ยรู้จักกันปะเนี่ย
แต่เธอรู้ไหมว่าการทิ้งตรงนี้มันทำให้พื้นสกปรกนะ
สกปรกแล้วไงเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บ
เดี๋ยวก็มีเนี่ย
คนเก็บขยะเยอะๆ
ถ้าเราว่ามันสกปรกเธอก็ไปเก็บเองเลยไป
ไปดิ
ไปเชิญ
เธอก็เก็บสิเพราะเธอเป็นคนทิ้ง
ก็ฉันไม่เก็บไงก็ตั้งใจ
เธอรู้ไหมว่าทำอย่างเงี้ยโลกมันร้อน
ร้อนแล้วไงไม่ได้แตกพรุ่งนี้
บ้านฉันมีแอน
เออชี้ ใช่ไหม
แอร์เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุทำให้โลกร้อนนะ
ร้อนแล้วไงล่ะไม่ทำให้โลกแตกวันนี้พรุ่งนี้หรอก
ใช่
เธอเห็นว่ามันสกปรกมากใช่ไหมชอบยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขานักหนางั้นเธอก็เก็บคนเดียวเลยนะอีพวกผีบ้าเก็บไปไป ไม่ไร้สาระว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ชอบยุ่งกับชีวิตคนอื่น
เฮ้ยเธอ
อะไรอ่ะอุ้ยแม่
จำได้ไหมนี่เนี่ยมันว่าเราเป็นตัวทำลายโลกร้อน
จำได้สิ
แหมมาเก็บขยะอยู่นี่เอง
ไม่น่าล่ะ
อีไอคนขยะ
ตัวสิแต่หัวจะหลดเท้าว่ะ
คนขยะเอ้ยอันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะ
เราสมัยนี้ ไม่รู้จักรักโลกทิ้งขยะก็ไม่เป็นที่ ทำลายต้นไม้ อกหักกับแฟน มาลงที่ต้นไม้ แล้วก็มาบ่นว่าอากาศร้อน ก็เพราะทำอย่างนี้แหละโลกมันถึงร้อน
เออ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ว่ะสงสัยต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้วแม่งเจอแต่คนบ้าๆบอๆ
โรคจิตด้วยนะแกหน้าตาทุเรศไม่พอโรคจิตอีกอะไรก็ไม่รู้
ใครวะว่าฉันเป็นตัวทำลายทรัพยากร
จริงเหรอ
อกหักก็ลงที่ต้นไม้
แต่ก็จริงๆนะพวกเราก็เจออ่ะมาบอกว่าอะไรไม่รู้เปลืองน้ำมันอะไร
โอ้แม่ง
ใช่เลยมาเลย
หยุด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 ฉันก็เจอมาจ้ะแค่ฉันทิ้งขยะไม่ลงที่นะเธอมันก็ว่าฉันอะไปด้วยกันใช่ไหมแพรเออ
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นใครวะ
เสื้อดำอะชุดดำอะ
ใช่
มันเป็นผู้ชายลึกลับ
ใช่ใช่เจอเลย
พรุ่งนี้หนังเข้า
หนังอะไรหนังอะไรอะ
สองพันสิบแปดไปดูไหม
ไปไหม
ไปดิไปดิไปดิ
ตอนนี้สองพันสิบสองไม่ใช่เหรอ
บ้าสองพันสิบสองเลยไปแล้วสองพันสิบแปดเว้ย ไปไปกี่โมงวะ
สิบเอ็ดโมง
เจอกันนะเว้ย
โอเคโอเคได้ได้ได้จัดไป เรื่องอะไรอ่ะ
เอาแบบที่มันแบบเฮ้ยนี่ไงสองพันสิบแปดอ่ะ ดูไหม
เออมามามา เอาแบบที่ใครโลกไหน ยังไม่ซื้อบัตรเลย ไปซื้อตั๋วไปซื้อตั๋ว
ฉันว่ามันทำให้เราคิดได้ตั้งเยอะเลยนะว่าโลกเราเป็นยังไงอ่ะ
นี่กลับไปเนี่ยเราต้องแบบไปปลูกต้นไม้แล้วแบบ
เก็บขยะช่วยโลกอะไรอย่างงี้เออรักโลกอะไรอย่างงี้
เนาะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วแหละ
ถึงแล้วพี่ดก ไปไหนเนี่ย
ไปไหนไปปลูกต้นไม้
เออไปรักโลกไงไปรักโลกอะไรอย่างงี้
เออว่ะปาปา
After that, we helped save the world.
I feel so close to you right now.
Hey, I just met you, so call me maybe.
I dive into frozen waves
like a waterfall.
Your time is running out, let's go. Hey, I heard you were a wild one. Ooh, you love me and I froze in time.
I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know.
Where are the plans we made for two?
Here we go.
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
I can only imagine, only
You are now, now rocking with will I am in.
Shout and let it
Girl, I got you so high. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I,
I'm glad you came. I'm glad you
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
L U V Madonna.
Oh, we ablaze the fire, make it burn them.
Y O
Come, come, come into your heart when you're high on love. We come into your mind when you want some fun.
오빤 강남스타일.
People always say that my music's loud. Sorry for party rockin'. Neighbors complain, say turn it down. Sorry for party rockin'. Haters don't like we got the spotlight. Sorry for party rockin'. They talk shit, we just be like. Sorry.